ครับครับสวัสดีครับ สวัสดี FC เช้าๆนะประมาณ8:30หรือ9โมงนะฮะวันนี้วันที่ 20 ใช่ไหม20 ธันวาคมครับ อีก 10 วัน สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจเหมือนเดิม แล้วก็มีการเคาน์ดาวน์กันเกิดขึ้นแน่นอน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ส่วนเราก็ได้นำรถเข้ามาอัดเข้ามาอีกครับ ของเก่ายังไม่ออกนะในบ้านก็มีนะ ของใหม่ก็เข้ามาอีกครับ วันนี้ก็จะมี LED เข้ามาหนึ่งคันนะฮะครับรุ่น LED ตัวใหม่ล่าสุด แล้วก็เวฟร้อยครับผมหลายๆคัน บางคนถามว่ารถสภาพแบบนี้ มันมีเล่มไหมช่างวุฒิแล้วก็ช่างวุฒิอยู่ตรงไหน ผมอยู่101ครับ จังหวัด101อำเภอโพชัยครับ หรือว่า เทศบาลตำบลเชียงใหม่ก็ได้ครับผมหรือว่าอบตดอนโองก็ได้จับพิกัดมาครับใกล้ๆกับราชภัฏ101นะถ้าจำไม่ได้ครับ เราก็จะมีทั้งอะไรเชียงกงนะเนี่ย บางคนบอกว่าผมทำอะไรบ้าง ผมขายอะไรเชียงกงครับ อะไรมือสองครับชุดสีชิ้นละ100ตอนนี้ขอบคุณออเดอร์มากครับที่ สั่งเข้ามาอยู่ประมาณ4-5เจ้านะ บางท่านอยากจะให้เก็บปลายทางปลายทางได้ครับ แต่ว่าจะโดน บวกขึ้นนิดหน่อยประมาณ 200-300นะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ชายครับ ปิดการขายส่งชัยภูมิ เวฟ110ไอสตาร์ทมือนิ้วจิ้มไปเพิ่ม1คัน นะทั้งหมดตอนนี้ก็อยู่ประมาณ5คันเจ้าเดียวนะครับผมก็จะเหลืออีก หลายๆคันอยู่ก็จะมีสีส้ม กับสีแดงนะที่วางอยู่ครับผมสามารถสั่งได้ครับ ตัวนี้ก็ตกคันละ20,000ครับผมแล้วก็18,500นะ วันนี้ที่เราเข้ามานี่ชุดนี้จะราคาประหยัดครับ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เดี๋ยวเราจะ บิวให้สวยๆมาดูนี่มาดูนี่ อันนี้ทีมงานกำลังเอาลงนะ รถทุกคันมีเล่มนะตอนนี้1คันนะฮะ2คัน3คัน4คัน5คันอันนี้ก็จะมี1คัน2คัน3คัน4คัน5คันทั้งหมด5คัน5เล่มนะฮะมีเล่มทุกคัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมว่าจะออกมาสวยแค่ไหน แล้วก็ใช้เวลาการทำงานกี่วันนะถ้าทีมงานมาครบผมมั่นใจมากครับ งานจะได้เดินไวๆครับจะได้หมุนตังค์ไวๆครับผม ยังไงก็ขอฝาก FC ไปด้วยครับผมคลิปนี้ก็ขอยุติทำนี้แค่นี้ก่อนครับสั่งเข้ามาครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆสวัสดีครับ